หลังจากที่ดูรถแรงๆกันมาเยอะแล้ว วันนี้เราจะพาไปดูรถที่หรูหราขนาดใหญ่ สร้างบนพื้นฐานของรถบัสนะครับ บางคันออกแบบใหม่ทั้งระบบ งบอยู่ที่เท่าไหร่ รอชมกันนะครับใบ้ให้ว่ารถแบบนี้พกม้ากัน ห้าถึงหกร้อย ม้าทุกตัวนะครับ บางคนเรียกว่าคฤหาสน์เคลื่อนที่นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะมาเลือกชม ห้า อันดับนะครับ เริ่มจากรถบ้านจากดัมเบลสร้างขึ้นมาโดยใช้พื้นฐานของรถบรรทุก สิบ ล้อ Mercedes-Benz Actros นั่นเอง ใช้เครื่องยนต์ วี สิบสอง สิบสองจุดแปด ลิตร ให้แรงม้าสูงถึง ห้าร้อยสามสิบ ม้า แม้รถทั้งคันจะหนักถึง ยี่สิบหก ตัน ก็ยังทำอัตราสิ้นเปลืองประหยัดถึง สิบเอ็ดจุดห้า ไมล์ต่อแกลลอน ซึ่งเหนือกว่ารถบ้านขนาดเล็กหลายๆคันด้วยซ้ำไป รถยาว สิบสอง เมตร สูง สี่ เมตร และความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรนะครับ มีสไลด์ข้างเพื่อเพิ่มความจุของห้องโดยสาร เพื่อความสบายในการพักผ่อนเมื่อจอดรถแล้ว และทำให้คนที่อยู่บนรถไม่รู้สึกอึดอัดด้วยนะครับ และมาพร้อมระบบโซลาร์เซลล์ที่ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ถึง สามร้อยยี่สิบ วัตต์ พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมขนาด สองร้อย แอมป์ที่เป็นแหล่งของกระแสไฟที่ใช้ในรถคันนี้ ไม่ต้องยุ่งกับเครื่องปั่นไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ ปุ่มทั้งหมดบนรถจะเป็นระบบสัมผัส มีม่านบังแดดขนาดใหญ่ สามารถใช้ทำกิจกรรมกลางแจ้งได้นะครับ และสามารถพักผ่อนได้อย่างชิลๆเลยและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยกับรถบ้านสุดหรูนั่นก็คือลานจอดรถสปอร์ตนะครับ ซึ่งคันนี้อยู่ในบริเวณท้ายรถนะครับ สังเกตได้ว่าลานจอดหลังคาจะไม่สูงมาก เหมาะกับรถสองที่นั่งและซุปเปอร์คาร์นะครับผม ด้านข้างๆของตัวรถแบ่งช่อง service ต่างๆตามหมวดหมู่ เพื่อความสะดวกสบายในการ service ส่วนต่างๆของรถ การออกแบบด้วยคอนเซปต์ Yacht Design เน้นความหรูหราและต้องใช้งานได้จริงๆ เราจึงเห็นกลไกการพับยืดหดของโต๊ะตู้เก้าอี้และเฟอร์นิเจอร์อื่นๆ เพื่อการประหยัดพื้นที่และต้องหรูหราไปพร้อมๆกัน พร้อมกับห้องน้ำและห้องสุขาที่หรูหราจนคุณแทบจะลืมไปเลยว่าอยู่ในรถบ้านกันนะครับ มีห้องนอนแยกและมีปลั๊กตามจุดต่างๆสำหรับใช้งานได้เหมือนบ้านจริงๆเลยนะครับ นอกจากความสะดวกสบายของคนนั่งแล้วนะครับ คนขับก็ยังมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย หน้าปัดระบบสัมผัสขนาดใหญ่ พร้อมระบบควบคุมช่วงล่างอัตโนมัติ โดยราคารถบ้านดัมเบลคันนี้นะครับ ราคาประมาณอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสี่ ล้านบาทยังไม่รวมภาษีนะครับ และถ้านำเข้ามาก็โดนภาษีสปาร์ต้าอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณร้อยล้านเท่านั้นเองครับ คันต่อไปเลยนะครับ นั่นก็คือรถบ้านจากแบรนด์ พีโว บอกไว้เลยว่ารถบ้านคันนี้หรูกว่าอพาร์ตเมนต์ทั่วไปแน่นอน รถนะครับสามารถควบคุมด้วยแท็บเล็ตจาก Garmin ใช้ควบคุมได้ทุกอย่างบนรถ แค่นี้ก็รู้สึกสบายไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ยังไม่จบต่อกันที่ห้องนั่งเล่นนะครับ สังเกตได้ว่าเพดานสูงมาก และมีความกว้างของห้องนี้มากกว่าห้องนั่งเล่นในอพาร์ตเมนต์มาพร้อมกับทีวี หกสิบห้า นิ้ว และมีโซฟาที่สามารถกางเป็นเตียงได้นับว่าเป็นห้องที่อเนกประสงค์มากครับ ตู้ทั้งหมดใช้ระบบล็อกด้วยแม่เหล็กไฟฟ้า ทำให้มั่นใจได้ว่ามันจะไม่เปิดออกมาระหว่างที่รถวิ่งนั่นเอง เป็นระบบความปลอดภัยที่เขาออกแบบมานะครับ ส่วนมากคนที่ซื้อรถบ้านแบบนี้นะครับ ก็คือดารา เจ้าของธุรกิจ นักแข่ง เอฟ วัน หรือคนที่ตังเหลือๆไม่รู้จะทำอะไรนั่นเองนะครับ ลูกค้าสามารถออกแบบรถบ้านได้เองทั้งหมด เลือกได้ว่าทุกจุดอยากได้แบบไหน เขาพร้อมจัดให้ทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นแนววินเทจ โมเดิร์น สั่งได้ดั่งใจแน่นอน ในห้องรับประทานอาหารก็มีโต๊ะยืดหดได้ เมื่อจะใช้งานก็ยืดออกมาด้วยระบบไฟฟ้า หลังจากทานเสร็จก็เก็บด้วยระบบไฟฟ้าเช่นกัน รถคันนี้นะครับใช้แอร์ขนาด หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู ถึง สี่ เครื่อง รับประกันความเย็นฉ่ำ แบตเตอรี่ในตัวทำงานร่วมกับโซลาร์เซลล์นะครับ สามารถใช้งานได้ถึง ห้า วันในกรณีที่จอดนิ่งๆ วัดจากการใช้งานแบบปกติ ส่วนในบริเวณท้ายรถนะครับจะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ที่มีทีวี ห้าสิบ นิ้ว และเตียง king size เหมือนกับในห้องนอนในบ้านเรากันเลยนะครับ พร้อมประตูปิดเพื่อความเป็นส่วนตัว ห้องน้ำที่หรูหราพอๆกับบ้านราคา สี่สิบ ล้านเหรียญ คิดไม่ถึงว่าในรถบ้านต้องมีห้องน้ำที่หรูขนาดนี้ บริเวณรอบรถนะครับจะมีทีวีจอแบนที่สามารถนั่งดูนอกรถได้ พร้อมกับครัวกลางแจ้ง ตู้เย็น เครื่องดื่มพร้อมสำหรับสายปาร์ตี้ รถคันนี้นะครับขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ของ Volvo ทำแรงม้าได้ ห้าร้อย แรงม้า และแรงบิด หนึ่งพันแปดร้อย ปอนด์ ราคาประมาณ แปดสิบหกจุดแปด ล้านบาท ไม่รวมภาษีนะครับ ไปกันต่อที่คันที่ สาม เลยนะครับ นั่นก็คือ Neville Coach โดยรถคันนี้นะครับมีการทำสีพิเศษที่สวยงามตั้งแต่ตัวถังภายนอก และใช้เวลาทำนานนะครับ เป็นลายธงชาติอเมริกา มองจากข้างนอกแล้วนะครับ จะดูเนียนตามาก เริ่มจากด้านข้างนะครับ จะพบกับถังน้ำมันขนาด สองร้อย แกลลอน และเป็นช่องเก็บของแบบสไลด์ได้ รวมไปถึงทีวีที่ใช้ดูนอกรถ รถคันนี้นะครับจะมีระบบช่วยเลี้ยวที่ล้อหลังทำให้วงเลี้ยวแคบกว่ารถทั่วไปแน่นอน มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Cummins เอ็กซ์ สิบห้า กำลังอยู่ที่ หกร้อยห้า แรงม้า อีกหนึ่งไฮไลท์ของรถคันนี้ก็คือมีไฟส่องสว่างนอกรถ และการออกแบบไฟในจุดต่างๆไว้เพื่อความสวยงามในเวลากลางคืน เป็นไฟแบบ อาร์ จี บี ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ มีแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู สี่ เครื่องอยู่บนหลังคานะครับ การออกแบบตกแต่งในรถคันนี้นะครับจะเป็นแนวหรูหราอบอุ่น โซฟาสามารถกางเป็นเตียงได้ด้วยกลไกแบบง่ายๆนะครับ สามารถนั่งกันได้ทั้งครอบครัวหรือว่าปาร์ตี้กับเพื่อนๆได้แน่นอนครับ เมื่ออยู่บนรถคันนี้นะครับคุณจะรู้สึกเหมือนว่าอยู่บ้านจริงๆ จากการตกแต่งพื้นไม้จำลองที่มีความเหมือนมาก และมันไม่ได้เงาจนเกินไป เคาน์เตอร์ที่ทำมาจากหินอ่อน ที่เลือกลายให้เข้ากับบรรยากาศโดยรวมได้ดี และมีเก้าอี้ที่นั่งสบายมากๆ เป็นของนำเข้าจากเยอรมนี นอกจากนั้นในห้องนั่งเล่นก็ยังมีโต๊ะที่สามารถทำงานได้อีก เผื่อใครอยากทำงานนอกสถานที่ก็จัดไปครับ รถคันนี้มีทีวีตามจุดต่างๆของรถ หกถึงเจ็ด ตัว เก้าอี้คนขับสามารถหมุนเข้ามาแจมในวงได้ เป็นบรรยากาศที่คลาสสิกสุดๆ ได้ feel ครอบครัวขับรถไปเที่ยวด้วยกันอย่างอบอุ่น อ่างล้างจานและห้องครัว built-in แบบที่ใช้กันในบ้าน ก็มีในรถคันนี้เช่นกัน สามารถทำอาหารได้เหมือนอยู่ในบ้านเลย รวมไปถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่นแผ่นปิดบันไดเพื่อความสวยงาม ป้องกันการพลัดตกลงไป รถคันนี้ก็มีให้นะครับ ประตูห้องน้ำก็เป็นแบบโค้งเพื่อให้เข้ากับภายในรถ รวมถึงภายในห้องน้ำก็ตกแต่งให้เข้ากับตัวรถด้วยเช่นกัน ตู้เย็นแบบ built-in เนียนไปกับรถเลย ถ้าไม่สังเกตนะครับก็จะไม่รู้เลยว่าเป็นตู้เย็น เป็นการซ่อนที่เนียนตามากเลยครับ ด้านหลังรถนะครับจะมีห้องสวีทหรูหรา มีทีวีขนาดใหญ่แยกออกจากห้องอื่นเพื่อความเป็นส่วนตัว พร้อมกับกล้องวงจรปิดรอบคันนะครับ และทั้งหมดนี้ขอเสนอในราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหก ล้านบาทไทย ไม่รวมภาษีนั่นเอง ต่อไปลำดับที่สี่นะครับนั่นก็คือ Magimobile Element Palazzo Superior นะครับผมตัวจบสายรถบ้านกับหน้าตาสุดอวกาศของรถคันนี้ สังเกตได้จากกระจกหน้ารถที่มีเอกลักษณ์มากนะครับเริ่มจากการออกแบบครั้งแรกในปี สองพันสิบสี่ ใช้เครื่องยนต์และแชสซีจาก Volvo เครื่องยนต์มีแรงม้าถึง หกร้อย ตัว และมีการขยายกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องความร้อนทำความเร็วได้ถึง เก้าสิบสาม ไมล์หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง ภายในนะครับจะแบ่งพื้นที่เป็น สอง ชั้น มีชั้นดาดฟ้า และเป็นการตกแต่งแนวของไซไฟล้ำสมัยหรือตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ คนขับนะครับนั่งอยู่บนชั้นสอง พร้อมกับห้องที่ออกแบบมาเป็นอย่างดี ทัศนวิสัยดี สามารถมองเห็นได้รอบคันนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน เรียกง่ายๆว่ารถคันนี้จะกินขาดเรื่องหน้าตาภายนอก ขับไปไหนจอดที่ไหนก็เด่นแน่นอน ทางเข้าเป็นแบบประตูเลื่อนหรือประตูแบบเครื่องบินเจ็ต แล้วแต่ออปชั่นที่เลือกนะครับเป็นรถบ้านที่แพงที่สุดในโลกนะครับ กับราคา สาม ล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งร้อย กับอีก สี่ ล้านบาทไทย ยังไม่รวมภาษีนะครับ ต่อไปนะครับนั่นก็คือ Brabus Big Boy หนึ่งพันสองร้อย นะครับกับรถที่เพิ่งเปิดตัวไปใหม่ๆหมาดๆนี่เอง เริ่มจากภายนอกที่ตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์จำนวนมาก เรียกได้ว่าเป็นรถบ้านคันเดียวที่ดูซิ่งเลยครับ เริ่มเดินเข้าจากข้างตัวรถสังเกตได้ว่าบันไดก็มีความหรูหราแล้วนะครับเดินเข้ามาก็จะเจอกับอ่างล้างจาน ล้างมือ และห้องน้ำฝั่งตรงข้าม ห้องน้ำตกแต่งแนวหินอ่อน และมีฝักบัวแบบ rain shower ฉ่ำๆกันเลยนะครับ เมื่อมองไปข้างนอกหน้าต่างแล้ว เหมาะกับการขับรถไปทะเลจริงๆครับ ในส่วนของเครื่องครัว brabus เขาก็จัดให้ไม่น้อยหน้ากับเจ้าอื่นนะครับ ทั้งเตาไฟฟ้า เตาอบก็มีให้เลือกใช้กัน ตู้เย็นออกแบบซ่อนคล้ายๆแบบผนังครับ มีการเล่นโทนสีหลายโทนบนรถคันนี้ แต่ก็ดูลงตัวมากๆและมีการแฝงลายคาร์บอนไว้แทบจะทั้งคัน ทั้งภายในและภายนอก ห้องนอนเป็นสัดส่วนที่เป็นส่วนตัวมากๆ พรมต่างๆบนพื้นจะเป็นลายทำพิเศษ สื่อถึงความเนียบทุกจุดของรถคันนี้นะครับ และสำหรับคันนี้นะครับ เสนอราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หก สูบ สิบสอง ลิตร ให้กำลังถึง ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ชมหลายๆคันแล้ว ชอบคันไหน หรือคันไหนที่เป็นสไตล์ของคุณ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ สำหรับคราวหน้าอยากดูอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ